นี่ทุกท่านช่วยกันกด Like กด Subscribe กันหน่อยได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe จนมาถึงทุกวันนี้นะอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะเอาละเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย หายท่านด้วยกับผม Samegi navin ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Honkai Star Rail เช่นเคย อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน patch 3.1 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ patch 3.1 เนี่ยก็ได้มีการเพิ่มทางฝั่งของตัวละครเข้าใหม่ถึง 2 ตัวเลย รวมถึงกิจกรรม patch นี้ด้วยเนาะ ซึ่งหลักๆแล้วกิจกรรม patch นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะค่อนข้างน้อยมาก แต่หลักๆเนี่ยจะไปโฟกัสทางฝั่งของ Simulate Universe อันใหม่มากกว่าเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยอธิบายเกี่ยวกับ Simulate Universe อันใหม่ที่หลังกันแล้วกันนะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทางฝั่งของตัวละครกันก่อนดีกว่าสำหรับตัวละครช่วง phase แรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่าง Tribbie เนาะแล้วก็ช่วง phase ครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่าง Mydei สำหรับตัว Tribbie เนี่ยก็จะเป็นธาตุควอนตัมผาดประสานเนาะแล้วก็ตัว Mydei เนี่ยก็จะเป็นธาตุจิตภาพเป็นผาดทำลายล้างนั่นเองเนาะอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ส่วนต่อมาเนี่ยสำหรับกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมถาวรเนาะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมถาวรที่จะให้เราได้บริหารเจ้าพวกน้องๆพวกนี้เลยอ่ะซึ่งชื่อกิจกรรมก็ชื่อว่าสำนักงานเงี้ยวเงี้ยวทำชื่อซะน่ารักเชียวนะสำหรับชื่อกิจกรรมอ่ะซึ่งของรางวัลก็จะมีเป็นประมาณนี้เนาะก็สามารถเลือกตัวละครได้ฟรีเลย1ตัว แล้วก็จะมีเป็นประมาณนี้อีกของรางวัลอีก1จุดเนาะ ก็มี challenge อะไรต่างๆที่ให้เราต้องทำแล้วก็ของรางวัลก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเนาะสำหรับเพชรอะไรพวกนี้ ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมมาที่สามารถเล่นถอดสมองได้เลยเนาะสำหรับตอนที่เราเล่นอยู่ในระหว่างเนื้อเรื่องเนี่ยแต่พอหลังจากจบเนื้อเรื่องไปเราก็ต้องใช้สมองแล้วก็บริหารเพิ่มนิดหน่อยแล้วเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนี่ยสำหรับกิจกรรมอ่ะต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของ Simulate Universe แต่สำหรับ Simulate Universe อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการยกเขาจากของเก่าเลยเนาะซึ่งผมไม่รู้ว่าของเก่าเนี่ยมันจะอยู่หรือเปล่านะแต่จากที่ผมเห็นคร่าวๆเนี่ยก็ไม่น่าจะเห็นของเก่าแล้วล่ะซึ่งของใหม่เนี่ยของรางวัลเนี่ยเอาว่าก็จะเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะจากตอนเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องเก็บเวลถึง 100 ถ้าเป็นของเก่านะอันนี้ของใหม่ซึ่งเราก็ต้องเก็บเวลถึง 60 มาของรางวัลก็เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมี challenge อะไรต่างๆ ให้เราได้ทำกันอีกมากมายเลย ซึ่งผมก็เล่นไปในระดับหนึ่งแล้วเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ ซึ่งสำหรับ Simulate Universe อันนี้เนี่ยมันก็จะเหมือน Simulate Universe ปกติฮะแต่มันจะมีลูกเล่นที่เพิ่มเข้ามาที่ว่ามันจะมีความสามารถของบริชนที่มาช่วย support ที่จะทำให้เราได้เล่นง่ายกันในระดับหนึ่งนั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับกิจกรรมทั้งหมดเอาจริงมันจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมฮะซึ่งเดี๋ยวผมค่อยพาไปทัวร์ทีเดียวเลยก็แล้วกันเนาะสำหรับกิจกรรม patch เนี้ยค่อนข้างที่จะน้อยหลักๆเราจะไปโฟกัสทางฝั่งของ Simulate Universe แล้วก็ทางฝั่งของเนื้อเรื่องซะมากกว่าเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปทางฝั่งของหน้าเว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ทางหน้าทางฝั่งของเว็บไซต์ Official แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมทั้งหมดเนี่ยมีอะไรกันบ้างเนาะสำหรับช่วงแรกก็จะเป็นทางฝั่งของตัวละครเนาะ ตัวละครก็จะมีทางฝั่งของ Tribbie แล้วก็ Mydei ที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะเนาะแล้วก็จะมี Light Cone ประจำตัวของทั้งสองคนแล้วก็จะมีทางฝั่งของ Light Cone ใหม่ แล้วก็จะเป็น Light Cone ผ่านความทรงจำประมาณนี้เนาะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านเฮอร์ท่านั่นเอง โอเค ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของกิจกรรมเนาะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เหมือนทุก patch นะฮะ ก็คือ login รายวันได้รับไปเลย 10 ตัวฟรี ซึ่งผมก็ login ครบหมดแล้วล่ะ ส่วนต่อมาอันนี้ก็เป็นสำนักงานเงี้ยวๆฮะ ก็ที่ตามแบบที่ผมข้างบอกข้างต้นเนาะ ก็คือเราก็ต้องมานั่งบริหารเหล่าน้องๆพวกนี้เนาะซึ่งเราก็สามารถจัดทีมเหล่าน้องๆพวกนี้เอาไปลุยตามด่านอะไรพวกนี้ได้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะกิจกรรมเป็นอีกกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะปล่อยสมองได้อยู่ในระดับหนึ่งเนาะสำหรับกิจกรรมนี้เอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับต่อมาคราวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะง่ายเหมือนกันนะเพราะว่ามันหลักๆแล้วคือเอาของมาแลกกับของรางวัลแหละก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้เนาะไม่ค่อยมีอะไรมากต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของ relic คูณ2ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วแล้วก็กิจกรรมวับช่วงแรกจะเป็น Tribbie เนาะแล้วก็จะเป็นน้องหยุนลิสำหรับตัวละคร rerun สำหรับช่วงที่ 2 ก็จะเป็นทางฝั่งของ Mydei แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของน้องเฮาเฮาเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้โอเคต่อมานี่ก็จะเป็นทางฝั่งของ Simulate Universe เนาะสำหรับ Simulate Universe อันนี้เนี่ยก็ตามอย่างที่ผมบอกข้างต้นนะมันก็เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมทุกอย่างแหละแต่มันจะมีลูกเล่นที่ว่าอาจจะสังเกตว่าไอ้หน้าจอเนี่ยมันคือความสามารถของเราวีรชนนะซึ่งไอ้ความสามารถนี้เนี่ยมันจะคอยสนับสนุนในการเล่นเหมือนกับพวกผาดนะซึ่งมันจะเป็นความสามารถแบบเดียวกันเลยแต่ซึ่งมันจะมีลูกเล่นที่ว่ามันจะมีตอนเช้ากับตอนกลางคืนนะซึ่งความสามารถของวีรชนแต่ละคนมันจะทำงานแต่ละช่วงเวลาไม่เหมือนกันบางคนทำงานตอนกลางคืนบางคนทำงานตอนเช้าก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนนะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีทางฝั่งของ Tribbie แล้วก็ความสามารถของอาเกรียเนี่ยที่ทำงานกันตอนเช้าเนาะแล้วก็จะมีของแคสโตเรียเนี่ยที่ทำงานตอนมืดกับอีกน้องอีกคนหนึ่งซึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้ละเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับ Simulate Universe ก็เป็นหนึ่ง Simulate Universe ที่ยกเขาของเก่าแล้วก็เอามาแทนด้วยของใหม่โดยรวมถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคนะมันก็ช่วยทำให้เล่นง่ายอยู่ในระดับหนึ่งแหละเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับ Simulate Universe สำหรับต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของเนื้อเรื่องเนาะซึ่งเนื้อเรื่องก็จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจาก patch ที่แล้วเลยเนาะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากละแล้วก็จะมีทางฝั่งของพื้นที่ใหม่ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้ผมก็ยังเล่นเนื้อเรื่องยังไม่จบนะซึ่งเนื้อเรื่องพื้นที่แรกที่ผมเปิดได้ก็จะเป็นทางฝั่งของพื้นที่นี้เอาว่าก็เป็นประมาณนี้พื้นที่ก็ทำออกมาโดยรวมค่อนข้างที่จะสวยอยู่ในระดับหนึ่งเลยมองกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็คือ God of War ดีๆนั่นเองฮะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ทางฝั่งต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของมอนใหม่เนาะเอาว่าก็จะเป็นประมาณนี้มอนใหม่ต่อมาก็จะเป็นการเพิ่มทางฝั่งของ Relic Set ใหม่เข้ามาแล้วก็จะเป็น Relic Set ของประดับเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แหละนะสำหรับ Relic Set ใหม่เนาะก็มีการเพิ่มทางฝั่งของ ของเลื่อนขั้นตัวละครแล้วก็จะมีการปรับปรุงอะไรเล็กๆน้อยๆฮะซึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไรมากสักเท่าไหร่เนาะระบบพวกนี้แต่ผมค่อนข้างชอบระบบแชทใหม่นะก็คือมันทำให้มันดูแบบว่าดูได้ง่ายขึ้น อย่างน้อยก็ดูว่ามีตัวละครตัวไหนทักมาแถบด้านซ้ายอะไรประมาณนี้ก็โดยรวมก็ทำมาได้ดีนะระบบที่เขาทำขึ้นมาใหม่เนาะแล้วก็ปรับปรุงอะไรพวกนี้ด้วยอ่ะโดยรวมก็เป็นประมาณนี้ฮะสำหรับกิจกรรมทั้งหมด patch นี้เนาะคือกิจกรรม patch นี้บอกตามตรงเลยว่าค่อนข้างที่จะน้อยอยู่ในแบบนึงนะเพราะหลักๆแล้วเนี่ยเราจะไปโฟกัสทางฝั่งของเนื้อเรื่องแล้วก็ Simulate Universe อันใหม่ซะมากกว่าเนาะอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปทางฝั่งของ gameplay ของตัว Tribbie เลยดีกว่าว่าเป็น gameplay ของนางเป็นยังไงกันแน่เนาะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันห้อง test ทางฝั่งของตัวละครของน้อง Tribbie เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับตัวน้อง Tribbie ก็จะเป็นตัวละครสกิลเล็กๆเนี่ยฮะตัวเล็กประมาณนี้นั่นเองเนาะสำหรับตัวน้องก็จะเป็นตัวละครประเภทประสานธาตุควอนตัมนั่นเองเนาะซึ่ง
うん。
skill เทคนิคของนางก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้
力を合わせて。
ซึ่งหลังจากที่เรากด skill เทคนิคนี้ไปเนี่ยก็จะได้ buff ตามนี้เลยเนาะก็จะเป็น buff ที่ชื่อว่าเทพสำแดงเดี๋ยวเราค่อยขยายความเกี่ยวกับตัว buff นี้อีกทีนึงก็แล้วกันนะเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปซัดทางฝั่งของไอมอนด้านหน้านี้กันก่อนเลยดีกว่า ตัวน้องก็จะตัวเล็กวิ่งช้าอย่างนี้นะโอเคลุยกันเลยดีกว่า ท่านผู้ชมคงจะจำตอนที่ผมกด skill เทคนิคของตัว Tribbie เมื่อกี้ได้หรือเปล่าซึ่งไอ้ buff ที่เรากดไปเมื่อกี้มันก็จะส่งผลให้กับทั้งทีมเลยนั่นเองเนาะก็คือมันจะเป็น buff ที่ชื่อว่าเทพสำแดงแล้วไอ้เทพสำแดงเนี่ยมันมีความสามารถที่ว่ามันจะสามารถทะลวงต้านทานทุกธาตุได้ ก็คือจะสามารถสร้างความเสียหายทะลุธาตุได้เพิ่มขึ้น 21% เหมือนเอาไกลๆก็คือมันคือ buff damage นั่นเองนั่นแหละเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ทางฝั่งต่อมาก็จะเป็น ulti ของตัวน้อง
そろそろ使います。
ซึ่ง ulti ของตัวน้องเนี่ยก็จะมีความสามารถที่ว่าสามารถสร้างความเสียหายได้หรือก็ debuff ให้กับศัตรูได้ ก็จะเป็นประมาณนี้
西風に乗って
ซึ่งตอนน้องเปิด
出発。
ulti เนี่ยก็จะกางอาณาเขตรอบข้างขึ้นมาด้วยเนาะ ซึ่งศัตรูเนี่ยก็จะได้รับ debuff จากอาณาเขตนี้ด้วย ซึ่ง debuff ที่ได้ก็คือนี่แหละได้รับ damage เพิ่มขึ้น 26% เอาว่าก็เป็นประมาณนี้นะ ก็คือมีทั้งทะลุการโจมตีธาตุแล้วก็เพิ่มทางฝั่งของ damage ให้กับฝ่ายศัตรู ก็คือมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นหนึ่งตัวละครที่ buff แล้วก็ debuff ค่อนข้างที่จะแรงอยู่ในระดับหนึ่งนะ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้แหละฮะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนี่ยหลังจากที่ตัว Tribbie เนี่ยกด ulti ไปเนี่ยตัวน้องก็จะเพิ่ม Max HP ให้กับตัวเองด้วยเนาะสำหรับตัว Max HP เนี่ยถามว่าทำไมต้องเพิ่มด้วยมันก็จะเป็นความสามารถของตัวน้องก็คือยิ่งเลือดเยอะเนี่ยน้องก็ยิ่งตีแรงขึ้นนั่นเองเนาะสำหรับตัว ulti แล้วก็ตัว skill ด้วยเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรา
思考を広げる。
ลองโจมตีเลยดีกว่า
それじゃあダメだよ。
ซึ่งตัวของ Tribbie เนี่ยถ้าใครกด ulti เนี่ยตัวน้องก็จะทำการโจมตีแบบตามด้วยนะสมมติผมกด
お仕置きされたいのか？
ulti ของเฮอร์ท่า
私が誰だか思考
ซึ่งตัวของฝั่งของน้อง Tribbie ก็จะทำการโจมตีตามด้วยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่เล่นง่ายฮะไม่มีอะไรมากสำหรับตัว
好奇心は危険。答えは
Tribbie
ないんだから。
นางเป็นตัวละครประสานมาเพื่อ buff เฉยๆแหละ ประมาณนี้ ซึ่งมันหมายความว่ายิ่งคนในทีมกด ulti บ่อยเท่าไหร่เนี่ยตัวน้อง Tribbie ก็ยิ่งสแปมทางฝั่งของการช่วย
何見てるの？
support โจมตีบ่อยยิ่งขึ้นนั่นเอง ประมาณนี้เป็นตัวประสานที่สามารถทำ
てかかってきて。
damage ไปในตัวได้ด้วย
開けごま
เอาว่าก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับตัวน้อง
崩れちゃえ。
よく見せてくれる。
Tribbie ไม่ค่อยมีอะไรมาก เป็นตัวละครที่หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายฮะ ไม่มีอะไรมาก
生命はさあ、
ก็ประมาณนี้นะ
存分に味わえ。
ซึ่ง patch นี้ถามว่าผมจะเปิดนางไหมก็เปิดฮะ ผมมีแผนว่าจะทำทีมตัวทีมควอนตัมอยู่นะ
くるりん。
ก็น่าจะเปิดอยู่แล้วฮะสำหรับตัว
よく見ておいてね。課長かしら。
Tribbie เนาะ แล้วก็ตัวน้องก็เป็นอีกตัวละครที่ทำ damage แล้วก็ buff ได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งเลย แล้วก็รวมถึงการ debuff ศัตรูด้วยเนาะ เป็นการ debuff เพิ่ม damage ให้กับศัตรูนั่นเอง
西風に乗って
ก็คือเพิ่ม damage ที่นี้คือเพิ่มให้มันโดนแรงขึ้นอ่ะไม่ได้เพิ่มให้มันตีแรงอ่ะ
出発。くるくる。
<laughs> ผมไม่มี buff ที่มันส่งผลเสียงั้นหรอกนะ ส่วนต่อมาสำหรับ skill E ของน้องเนี่ยก็จะเป็นการ buff ให้กับทั้งทีมแหละ เหมือนกับการเรากด skill เทคนิคของน้องอ่ะ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนสำหรับการโจมตีปกติของน้องก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นการโจมตีหมู่ 3 ตัว ประมาณนี้เอง
感謝してね。
ซึ่งก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัวน้อง Tribbie เล่นง่าย
私が誰だか知って。こんな大きなダイヤモンド
buff ดี โดยรวมก็เป็นตัวละครที่ก็ไม่แย่ฮะ
あげるね。
ถามว่าดีพอๆกับโรบินไหมก็ใกล้เคียง แต่ก็ยังไม่ดีพอเพราะว่าตัวทางฝั่งของตัวโรบินเนี่ยมันก็ยังมีความสามารถที่ว่า
好奇心は答えはないんだから。
เร่ง turn ให้กับทั้งทีมได้นั่นเองเนาะ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้ละ
思考を広げて
ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ก็ buff ดีระดับหนึ่ง
夢中になっちゃえ。
ถ้าใครจะเล่นทีมควอนตัมถามว่ามัน buff ดีเท่าตัว Sparkle ไหม ผมว่าน่าจะ buff ดีกว่าตัว Sparkle นะ เพราะว่าตัวน้องเนี่ยสามารถ debuff ให้กับศัตรูได้ แล้วก็ทำ damage ให้กับทีมได้ แล้วก็สามารถ buff ทีมได้ คืออะไรหลาย ๆ อย่างมันค่อนข้างที่จะครบเครื่องอยู่นะสำหรับตัว Tribbie อ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัว Tribbie เนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปหน้าตู้กาชาของ patch นี้กันเลยดีกว่าเนาะโอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้าตู้กาชาทางฝั่งของน้องตัวละคร Tribbie กันที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะโอเค ก็ตามอย่างที่ผมบอกไปในห้อง test นะก็คือ ผมจะมาเปิดแหละจริงอะตามแผนละผมอยากเปิดทางฝั่งของตัว Mydei มากกว่านะ แต่พอคิดได้ที เอ้ย patch หน้ามันมีตัวละครอย่างแคสโตเรียที่เป็น ไม่พูดเดี๋ยว <laughs> หมายว่ามีเป็นธาตุควอนตัมแล้วกันเอาว่าเป็นประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเค ผมขอเปิดเลยแล้วกัน Mydei ก็อยากเปิด แต่ด้วยที่ว่าตัว Mydei แกมันเป็นตัวละครที่ว่ามันเสียเลือดเพื่อเพิ่ม damage ซึ่งผมก็ไม่ชอบตัวละครประเภทแบบนั้นเนี่ย <laughs> ที่มันต้องผ่านเลือดตัวเองแล้วทำให้ damage แรงขึ้น แล้วก็ไปเป็นแปลงเป็น stack อะไรประมาณนี้ <laughs> ซึ่งผมขอเปิด Tribbie แล้วกันเนาะเพิ่งทีมควอนตัมผมก็อยากเอามากับมา return ขัดฝุ่น ปัดฝุ่นอะไรพวกนี้อ่ะ <laughs> คือผมไม่ได้แตะทีมควอนตัมเลยอ่ะหลังจากที่อาเชรอนมันมานะ ก็คือทิ้งทีมควอนตัมแบบว่าทิ้งแบบปล่อยซึมมาเลยอะ เอาว่าขัดเกลาทีม นี้หน่อยแล้วกันเนาะสำหรับทีมควอนตัมซึ่งตัวน้อง Tribbie ก็จะเป็นหนึ่งตัวละครที่นั่นแหละมาช่วยทีมควอนตัมกับผมนะผมบอกตามตรงเลยทุกวันนี้ทีมควอนตัมผมไม่มีที่ผมไม่เล่นทีมควอนตัมเพราะว่ามันไม่มี buff เพราะผมไม่ได้เปิด Sparkle ไว้ ผมก็เลยไม่เล่น <laughs> เอาจริงถามว่าใช้ตัวอื่นได้ไหมแทน Sparkle มันก็ใช้ได้ฮะใช้โรบินอะไรพวกนี้มันก็ใช้ได้แหละ ซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าใช้ตัวธาตุเดียวมันน่าจะโอเคกว่าเพราะว่าเราจะได้เล่น Silver Wolf ไปด้วยอะไรประมาณนี้แหละ ยังไม่ออกเว้ย โอเคกี่โลแล้วไม่ได้นับแต่งบค่อนข้างที่จะเป๋าตุงกะเหลืองบไว้ให้แคสโทเรียด้วยแคสโทเรียหรือแคสโทรีนสักอย่าง <laughs> จำชื่อนางไม่ได้ เอาละขอสวยๆ โอ้ แซม เอา มาหรือเปล่า แม่ง <laughs> เฮ้ย กูรู้ว่ามันเด็กเหมือนกันแต่มัน ไม่ต้องการเด็กที่มีหุ่นยนต์ติดตัว <laughs> โอเคต้องใส่คงการันตีแล้วล่ะโอเคตามนั้นแหละท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยแม่งหลุด rate อีกกะจะเหลืองบให้แคสโตเรียแต่ไม่เป็นไรแต่ถ้าเก็บงบของ patch นี้ได้อยู่มันก็พอเหลืองบไว้ patch หน้าได้โอเคก็เปิดให้มันได้ไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าดูทรงแล้วมันก็การันตีอ่ะ เหลืออะไรอ่ะหลุด rate มาขนาดนี้แล้วอ่ะ แม่งมายังวะ skip รัวๆแล้วอ่ะ <laughs> คือแบบ fuck up แล้วอ่ะช่างแม่งแล้วอ่ะโอ้ my freaking god น่าจะใกล้แล้วแหละ หลุด rate อ่ะ แย่นะ มันมาอยู่แล้วล่ะเหลืออะไรล่ะอ่ะเนี่ยมันมาแล้ว <laughs> มาอยู่แล้วแหละ โอเค งบเท่าไหร่นะ20,000 29,000เราเสียไป 20,000 กว่า มันก็เหลือ 9,000 อ่ะ <laughs> โอเคเอาว่าก็ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ก็โอเคได้ Tribbie แล้ว <laughs> เอ้ยปวดหัวจริง หลุด rate มาทำไม ว้าย โอ้ยเด็กเด็กเข้าใจว่าเด็กเหมือนกันแต่อันนี้มัน <laughs> มันเด็กที่มัน สัดส่วนมัน <laughs> เอาว่าช่างมันเถอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรละเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับ patch 3.1 ก็เป็นหนึ่ง patch ที่แอบเหงาๆอยู่นะเพราะว่ากิจกรรมมันค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็ มันจะมีทางฝั่งของเนื้อเรื่องแล้วก็จะมีทางฝั่งของ Simulate Universe ที่ให้เราโฟกัสซะมากกว่าเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับตัวผมคลิปต่อไปถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยเพื่อทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ผมอีกมากขึ้นนะเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าเนาะ See ya.